ตัดแต่งเดือยไก่ ผิดวิธี ไก่จะเสียวเดือย ควรตัดแต่งอย่างไร มีคำตอบในคลิปนี้ โดยอ.ชัย ไผ่ตัน ครับเรามาดูกันนะคนรุ่นเก่าที่ลองผิดลองถูกกันมานะครับวันนี้ผมจะมา นำตำราศาสตร์ไก่ การตัดเดือยแต่งเดือยให้ถูกวิธีนะฮะ โดยผมอ.ชัย ไผ่ตันนะครับ ตำราศาสตร์ไก่เก่าแก่โบราณนะครับ ตามไปดูเลยครับ การตัดเดือยแบบตรง ผิดวิธี ทำให้ไก่เสียวเดือย ไม่กล้าใช้เดือย ถ้าไก่ทำเป็นพ่อไก่ก็สามารถตัดตรง ตัดจำได้ ไม่เสียหายนะครับ แต่ถ้าไก่จะเลี้ยงต่อเลี้ยงทำตัวไม่ควรเลยนะครับที่จะมาตัดแต่งเดือยแบบตรง มาดูเหตุผล ที่ไม่ให้ตัดตรงกันนะครับ ภาพประกอบตัวอย่างนะครับการตัดตรงแล้วแต่งแหลมจุดตรงกลางคือจุดประสาทที่ไก่ได้รับรู้ถึงความเจ็บปวด ไก่จะเสียวเดือยไม่กล้าใช้เดือยนี่คือเหตุผลที่คนเลี้ยงไก่ควรรู้ จะได้ไม่เสียเวลาในการเลี้ยงทำตัวนะครับ เมื่อเราผิดพลาดนะฮะเวลาเลี้ยงทำตัวไก่จะเสียวเดือยนะครับ ตัดแบบถูกวิธีนะครับเราควรตัดแต่งเดือยแบบเฉียงเพื่อให้จุดประสาทจุดเส้นเลือดไม่ให้อยู่ตรงปลายเดือยนะครับ เฉียงออกไปนะ จุดที่สำคัญไม่อยู่ปลายเดือยแล้วแต่อยู่ต่ำลงมาจากปลายเดือย เมื่อไก่ใช้เดือยก็ใช้ส่วนเนื้อเดือยเท่านั้นโดยไม่ถูกจุดประสาทเดือยนะครับทำให้ไก่ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เสียวเดือยนะครับ ทำให้ไก่ใช้เดือยได้เต็มที่นี่คือเหตุผลที่คนรุ่นเก่าได้ถ่ายทอดมาเพราะตั้งแต่สมัยก่อนก็ลองผิดลองถูกกันมาจึงเป็นตำราสืบทอดมาถึงทุกวันนี้นะครับ ได้ใช้กันนะฮะแบบถูกวิธีนะครับ ผมมองว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับคนที่ยังไม่รู้จะได้รู้ จะได้ไม่เสียเวลาในการเลี้ยงทำตัว จากผมอ.ชัย ไผ่ตันนะครับ สวัสดีครับ